ใช้ไม้ไผ่แห้งนำมาตัดให้ได้ความยาวประมาณ1เมตร50เซนติเมตร ถากปลายไม้ไผ่ให้เล็กลงแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วใช้ท่อ PE ยาว5เซนติเมตรนำมาผ่าครึ่งแบบนี้ แล้วนำด้ามเสียมเสียบเข้ากับเสียมได้เลยนะครับ โดยให้ดันท่อ PE เข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ เมื่อท่อ PE เข้าไปแล้ว ก็ดันด้ามเสียมเข้าไปได้เลย โดยให้ทำการใช้ด้านปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ต่อกับพื้น เพื่อที่จะให้เสียมแน่นนะครับ แบบนี้ เมื่อเสียมแน่นแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีทำด้ามเสียม ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ